I'm gonna wreck it!
Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
เดี๋ยวเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยที่นี่มันที่ไหน อะ ทัฟฟี่ เอ้ยฉันไม่อยากคุยกับเธอเลยอะ ลาฟ
โอ๊ย
ลาฟ ลาฟ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลาฟทำไมจมูกนายเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ๊ยก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะเธอน่ะหน้าเหลี่ยมขึ้นเยอะเลยนะ
จมูก ไม่ใช่นะจมูกนายน่ะเหมือน หมูเลยนะจมูกนายอะ
เออ
เฮ้ย
ไม่ต้องมาพูดด้วยเลยทัฟฟี่
ตัวเล็กลงอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวทำไมพวกเธอถึงเอ๊ะ เอ๊ะเหมือนฉันเอ๊ะ
เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ สวัสดีเหล่าเกมทั้งหลายพยายามข้ามไปตามหมายเลนอะไรวะ
ลอยฟ้าด้วย
แล้วจะเจอทางออกโอ้ของเยอะเลยอะ
โอ้
โอ้ยฉันชอบของฟรีนะเนี่ย โอ้โห อะไรอะ โอ้ กินได้ไหม
เขาบอกให้เราไปไหนนะ
กินได้ไหม
อ่ะ อ่ะ
กินได้ไหม
กินได้ ทัฟฟี่ลองกินแล้วไปกินได้ใช่
ทัฟฟี่ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอเลยเพราะว่าการแข่งขันครั้งที่แล้วฉันชนะเธอด้วยนะอย่าลืมนะ
ได้
ใช่ไหม ฉันชนะเธอ เธออย่าเฉยมันจะน่ากลัวมันจะเกินไปแล้วนะ อ่ะ มันจะอันตรายเกินไปแล้วนะ
โชคดีนะเพ บายบาย
ฉันไม่ค่อยถูกชะตากับจมูกนายเท่าไหร่เลยนะลาฟ ไปยัง
ตัวเตี้ยลงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันออกจะหุ่นดีขึ้นนะ
ใครเตี้ยใครเอาไม่มีใครเตี้ยเท่านั้นแหละฉันก็ตัวเท่าเดิมเธอนั่นแหละมันสูงเกินไปอ่ะนะนี่
โอ้ย
ว้ายเจียโอ๊ย มีอะไรปักหัวก็ไม่รู้
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
เร็วเร็วเข้าถืออาวุธถือไว้ฉันถือเอาไว้แล้วโย่
เฮ้ย ไม่ตกจริง
ฉันขอโทษแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจนะอย่าทำอะไรฉันนะ
โอ้โอ้
อย่าทำอะไรฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียง เฮ้ย
อ่า
นู่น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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ เอ้ย
เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนตายวนลูป
ตายวนลูปหลายรอบเลยไงเหรอ
อยู่ๆฉันก็อยู่ในวงเวียนกงกรรม
เอ้ย
สวัสดี เดี๋ยวนี่ดี
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ว้ายฉันโดนยิง
นั่นไง
อ้าว
ตูด
ไปซะละ
อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ โห อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างอะ
มีอะไรอ่ะ
อ๋อมีนี่
ใส่กล่องไว้ดิ
อ่าเราจะทำเป็นว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ๋อได้เลยนะแต่ฉันได้ยินเสียงโห่ห้าโห่ห้าไม่หยุดเลยอะ
อ่ะ นี่
โอ้โหทำไมมีตั้ง64อ่ะ โอ๊ย
นั่นแหละคือสิ่งที่มี
<laughs> ฉันเอามา32ก็พอ นี่ ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ นี่เอาไปเอาไป
อืม
โอเค
เพราะว่า
ครบแล้วโอ้ฉันว่าเยอะเกินไปอ่ะ ไหนเราต้องไปทางไหน อ๋อเราลืมนอนตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่
เราต้องไปเบอร์2ใช่ไหมก่อนไปเบอร์2เราต้องแวะทางนั้นก่อนฉันพาไปเองเลยฉันต่อเร็วมากเลยเพราะฉันตัวใหญ่สุดในนี้ฉันสูงสุดเลยทุกคนเตี้ยจังเลย
โอ้สูงมากเลยอ่ะ
ทุกคนเตี้ย
สูงมาก
อ้อยอ้อย อ้อยทุกคนตัวเตี้ยเกินไป
ใช่ ถ้าไปอีกก็คือฉันอาจต้องไปอยู่ อ่า <laughs> วงล้อวัฏจักรการตายวนลูปเออ
อะไรอ่ะเขาเขียนอะไรนายอ่านหนังสือออกด้วยเหรอ ฮะ
ก็ เปิดลัคกี้เปิดให้หมด ไอ้ที่เรา
ได้
โห
หยิบมาสินะ
เลยฉันจะเปิดฉันจะเปิดฉันจะเปิ
อ๋อ
ด ทำไมต้องแย่งกันวางเยอะขนาดนี้เหมือนเห็บหมาเลย
<chuckles> ช่วยกันเปิด
ฉันว่าไม่ใช่แล้วฉันว่ามันคือกองอะไรก็ไม่รู้
หมดแล้วไป
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
แล้วนะ
เอาเลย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 
เออ เดี๋ยวเพ กลับมา
เอาเลยทุกคนเอาเลยฉันยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
กลับมาเลย
โอ้
โอ้โห
โอ้ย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 สุกสุก
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห อุ้ยวายพี่เพวายอันตรายทุกที่ทุกที่มันคืออันตราย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกที่มันคืออันตราย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเพจะยิง
ขุดได้ระเบิดสักคนสิ
มันจะยิงมันตายแล้วยิงมันไม่โดน ตายแล้วโอเคสบายใจ
อืม
โอ้ ย เออ
อะไรอ่ะ
เธอขึ้นที่สูงเหรอ
โอ้อันไหนเปิดเออเอาเลยเออ
โอ้โหระเบิดทิ้งไป
เรียบร้อย
นี่ไงมาแล้ว
โอ้นี่ไงมาแล้ว
โอ้โห ช่วยด้วยช่วยเวเนโลเป้ด้วย
โอ้
ย่อยไปเยอะเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมมันหายไปหมดเลย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
มาอีกแล้วพี่
ว้า ยวันนี้หนีไม่ทันแล้ว
เออเอาโอเค
เออนั่นแหละ
ทำไมมันน่ากลัวงี้
โอ้ยโอ้ยฉันเป็นอะไรกับฟ้าผ่าโอ้ย
ไม่มีเลยเหลือไม่มีอะไรเหลือแล้วโอเคเราไปเบอร์2 กันเถอะ
ไม่เหลือ เหลือ
โอ้โห
อ่ะโอเคเอาเลย
ได้
จัดเลย
เนเองว้า
โอ
ย้
บายบาย
แต่เราต่อทางกันต่อดีกว่า อึ๊บ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยเลยควันขุยเลยควันคุยควันคุย โอเค ต่อเลยรับ เอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาซ้ายดิมันซ้ายเดี๋ยว
ขวา ขวาเลย ไปแล้วแล้วไงต่ออุ้ย คือเขาบอกว่า เดินขึ้นไปด้านบนทำลายหมดอุ้ยอุ้ยเตียงเตียงเดี๋ยวเตียงก่อน โอเคเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เอ๊ะโอ้เอ๊ะอะขึ้นทางไหนอ๋อทางนู้น
อย่างนี้ โอ้โห
โอ้โห
อะไรเหรอเพื่อนโอ้โห
แต่ว่าฉันกลับจากรอบนี้ฉันอาจจะกลายเป็นเนื้อย่าง
นี่
โดนฟ้าผ่าบ่อย
โย โย โยว้าย
ๆโอ้ย
โยโย โย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ้าวล่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยให้มันไปยุ่งกับคนอื่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โอเคอยู่ในนี้บางทีอาจจะปลอดภัยกว่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันปลอดภัย ฉันปลอดภัยดีเพื่อนฉันปลอดภัย ใช่แล
โอ้โหอยู่ในนั้น้
ว ฉันรอด ฉันสบายดี
โอ้ ไปเถอะเรารีบไปกันก่อนที่มันจะ
ไปแล้วไปแล้วไป
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยไม่ได้สบายดีฉันสบายดีโอ๊ยโอ๊ยฉันสบายดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปไหนเราต้องไปนู่น
เราต้องไปเบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์3เพื่อนเบอร์3ว้าย
ทางนู้นทางนู้น
อุ้ย
ไปเลยทัฟฟี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้มัน
มันต้องหายไปทางไหนเนี่ย
ฉัน เจออันนึงไม่รู้อะไร โอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายโอ้ ซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละ
เตียงอย่างรอด สบายใจแล้ว
เอ๊ะมันซ้ายหรือมันขวาเนี่ย
แล้วก็ขวา
ทำไมเขาร่วมมือกันดีจังวะคู่นั้น เฮ้ยมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว โย โย่ดี แต่แล้ว เลี้ยวขาเลย ทัฟฟี่เพื่อนรัก
ซ้ายซ้ายนั่นแหละ
แฟนคลับของเกมแฟนค
ตกลงมันซ้ายหรือ
ซ้ายทางเธอ
ลับเกมเราบอกว่าเราสองคนเป็นเพื่อนรักกันน่ะ นะ ซ้ายซ้ายเลยซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายดิวะ
ซ้ายของเรากับซ้ายของเธอไม่เหมือนกันอะนะ <chuckles>
อ๋อ คนละท้ายกันนะ ได้ถึงแล้วถึงแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มีแขกมาเยี่ยมมีเจ้าบ้านมาเยือน
ว้าวว้าว
โอเคเจอกำแพงกัน
อ้าวไปแล้ว
เคปล่อยให้เขาไป
ทำไมรับชอบตายอ่ะ จุดพักผ่อนก่อนไปจุดที่4อ๋อตอนนี้นอนได้โอเคนอน
ไม่น่ามั้ง
โอ้ย โอ้ยไม่ได้นอนได้แล้วโอ้ โหมาเยอะมาเยอะมาเยอะข้างหลังอีกเลยทัฟฟี่ระวัง วาย
ฉันกลับมาใหม่
เราต้อง <laughs> ไปกันต่อน่ะแต่ฉันพาไปก่อนจุ๊บจุ๊บ
<chuckles>
จุ๊บ
ฉันเป็นตัวร้ายในเกมของฉันแต่ฉันเป็นคนดีมากเลยนะ
จริงเหรอ
ดีที่สุด
นี่ฆ่าปีศาจให้หมดปกป้องประชาชนด้วยมันอยู่ด้านในนะนอนก่อน
อืม
ปกป้องประชา
ฉันรู้สึกเราต้องนอนก่อนที่ฉันจะตายนะ นอนหรือยังน่ะโอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหน
ว้า
ไม่มีเลย
เจอแล้ว หมดแล้วมั้ง
หรือ ไอ้
เรา
ต้องขุดเหรอ
พวกเนี้ยเหรอ
ฉันว่าไปก่อนดีกว่าไม่มีอะไรแล้วแหละฉันว่าไปห้ากันเถอะเพื่อน โย่โย่โย่โอ้ยฉันติดเพลงนี้อ่ะโย่นี่คือเสียงจากเด็กวัดนี่ฉันติดเพลงนี้เพื่อนเราต่อกันไหม
เราไม่ได้ยินมาจากไหนกันนะ
ยังไม่รู้อ่ะ ฉันมาแล้วอ้าวทัฟฟี่เธออีกแล้วเหรอ ซ้ายทัฟฟี่ทาซ้าย เออซ้ายนั่นแหละ ใช่ใช่เก่งมาก เก่งที่สุดเลย ทัฟฟี่เพื่อนรักเก่งที่สุดเลย เออขวาขวาขวาเพื่อนขวาได้แล้ว นั่นแหละ เออเก่งมากเก่งมาก ถึงแล้วเขาเขียนว่าอะไรอ่ะจัดการตัวด้านในซะมันไม่น่ากลัวหรอก
ตัวด้านใน
ตัวด้านใน ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไม่เห็นมีอะไร
อันไหนคือตัวด้านในอ่ะ
เนี่ยนะ
ว้ายว้าย
โอ้โอ้โอ้
ว้าย
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โหทำไมมันวิ่งไวขนาดนี้
เออ
ต้องยิงมันแล้ว ทำไงอ่ะ
โอ้ไม่ละ
ว้ายมันมาอีกแล้วมันมา
อุ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
บางทีเราอาจต้องทุบไอ้กล่องนี่
ฉันไม่มีที่ทุบอ่ะฉันใช้มือทุบก่อน
มี มี
เออเก่งมากเพื่อนโอ้โหฉันไปแล้วเพื่อนทุบแล้วนี่ฉันสบายใจเลยนะเนี่ยไป6ละกันไป6โอ้6
อืม
6โอะบะทิกแท็กทุกทิกทิกแท็กแท็กทุกทิกทิกฉันกำลังต่อแล้วเพื่อน
อย่านะ
ว้าวว้าวว้าวฉันโดนทัฟฟี่ผลัก
อะ
แก้สมการโจทย์ภายในบ้านแก้สมการโจทย์
กรรมการ
หาทางออกไปหาทางออก
อะ อะอ้าว
ยิงและยิงฉันจะยิง ยิง ยิง ยิง
เฮ้ยอะไรร่วงลงมา
ไหน
นั่นนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่า
ยังไม่ใช่
อ่ะโอเคงั้นก็ไปต่อ
โดนหลอก
เอามาอีกอันแล้ว
ไม่ใช่
นู่นนู่น
ยังไม่ใช่ก็ไป
ไม่ใช่แน่เห็นกระดาษไม่ใช่หรอก
อ่ากระดาษ
เออ
ยังไม่ใช่
เป็นกระดาษ
ยังไม่ใช่ข้างบนเดี๋ยวข้างบนก่อน
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ ฉันว่าต้องยิงตรงนี้
อุ้ย
เออไม่น่าใช่หรืออันนู้นอันบนสุด เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ไหนอะ
ใคร
ไหน
อ้าวแล้วมัน
ใครเข้าตัวไป
อ๋ออ๋อนี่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 อยู่นี่
เปิดมาจะวางเลยทัฟฟี่วาง วางเลยวางเอ้ยไปเบอร์7 7เฮ้ยฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะฉันอยากกลับไปที่เกมของฉันนะฉันไม่อยากอยู่เกมนี้แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงว้าย
อุ้ย
ฉันว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำอะไรครั้งนี้
ล่วงล่วงเอง
ครั้งนี้ฉันไม่ได้
มันกำลังวิ่งไป
ครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยครั้งนี้ฉันอยู่นิ่งๆเลย จุด
จุดพัก
ถ้าหายเหนื่อยค่อยรีบไปเกาะกลางโอเคพักก่อนฉันว่าเราต้องนั่งรอแล้วก่อน
มาแล้ว
ลวกเอง
ล่วงเองนะประเด็น
อันนี้ ไม่มีใครทำเขาเลยฉันต้องไปเกาะกลางตรงนู้นเหรอโอเค มา
<clears throat>
เขาลวกเองต่อหน้าต่อตาฉันดังวืบวืบวืบเลย เฮ้ยเสียงไม่ดีอ่ะเสียงไม่ดีอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห กำจัด lucky block ทางรอบๆให้หมดโอเคเดี๋ยวนอนกัน
เขา
ตึกตุ๊กต๊อก
เขาบอกให้หมด
โอเค
ก็ได้
อุ้ยงั้นฉันไปทางนี้ก่อนแล้วเธอไปทางนู้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงกลางนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เค
เฮ้ยเฮ้ยเตียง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 ยังอยู่
สองคนเลยเออ อ่าเซฟ
ทัฟฟี่มันเยอะมากมันเยอะเกินไป
มันติดไอ้เนี่ยติดสถานะมองไม่เห็น
ทัฟฟี่มันเยอะเกินไปแล้ว เธอทำโอ๊ยฉันหายใจไม่ออก
เฮ้ย
จะไม่ตายฉันจะไม่ตายฉันหายใจไม่ออกอ่ะ ฉั
เอาเหมือนเห็นใครกำลังจะตาย
นอยู่ในน้ำ ฉันหายใจ
นั่นไง
ไม่ออก อ๋อ
ทางนั้นสบายดีไหม
ฉันกำลั งจะตายในไม่ช้า
มีคนกำลังจะจมน้ำ
ไม่นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะตายในไม่ช้า
ลาก่อนนะฉันจะระลึกถึง
เอ้ยฉันรอดแล้วฉันไม่คิดว่าทัฟฟี่จะช่วยฉันได้
ฉันจะนึกถึงเธอตลอดไปนะ
ฉันรอดแล้วลับ
อ๋อเหรอ
ทัฟฟี่ช่วยชีวิตฉัน เป็นไงไม่น่าเชื่อไหมล่ะ เรากัดกันมาตลอดเลยจะไม่เชื่อว่าทัฟฟี่จะช่วยชีวิตฉันได้
สุดยอดไปเลย
ตกใจเลยอุ้ย
อุ้ยแม่
ทัฟฟี่กลับมาแล้ว
อุ้ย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 
อุ้ยโอ้
ลาก่อน
ชี้ก็ไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่อะไม่เป็นไรหรอกทุบต่อโอ้โหช่วยด้วยทัฟฟี่ ทัฟฟี่ทัฟฟี่ ทัฟฟี่
หืม
โอ้โอ
ฉันหายใจไม่ออกอีกแล้วฉันอยู่ในน้ำ
อยู่ไหนอะ
วิ่งมาทางนี้
เอ่อ
วิ่งมา
ทางไหนเนี่ย
วิ่งมา
ทางมันขาดอะแป๊บหนึ่ง
ทัฟฟี่ไอ้มาจาก
รอตายแล้วจะง่ายกว่า
ทำไมเรายัง เอ๊ะฉันจะวน
ทัฟฟี่ช่วยด้วย
รอบแล้วนะทำไมฉันยังไม่เห็นพวกเธอเลย
ทัฟฟี่
พวกเธออยู่ไหน
ทัฟฟี่ ทัฟฟี่
อ๋อเห็นแล้ว
ทัฟฟี่ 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 ทัฟฟี่ช่วยด้วย โอ้โหช่วยฉันสองรอบเลยอ่ะเพื่อนรัก
ฮะ
เพื่อนรัก ฉันรักเธอ
อุ้ยอุ้ยโอ้ติดอีกแล้ว
ว้ายทัฟฟี่ ทัฟฟี่ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ฉันติดอีกแล้ว
อ่าฉันได้
ฉันติดทุกรอบ
สิ่งที่น่าสนใจ
ฉันติดอะไรเอากันไป ติดทุกครั้งไม่ได้
ติด
อ้าวสวัสดีพวกเธอทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยล่ะ
ฉันออกมาได้แล้วเพราะทัฟฟี่ช่วยชีวิตฉันจะตกตายทัฟ
หมดแล้วนะ
อุ้ย
ฟี่ ทัฟฟี่
เอาเอาเอา
ทัฟฟี่ ช่วยฉันด้วย
รอ
ว้ายทัฟฟี่ ฉันกำลังจะร่วง ชีวิตฉันกำลังจะร่วงลงไป เราต้องช่วยฉันนะเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันลุกขึ้นมาจะขึ้นฉันกำลังจะขึ้น
เอ๊ะ เดี๋ยวพาไปแบบว่าไวๆนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันหายใจไม่ออก เอ้ยเอาอีกแล้ว
บ๊ายบายนะเดี๋ยวจะพาไปไวๆนะเฮ้
ว้าย เอาอีกแล้วฉันกำลัง
ลาก่อน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็กลับมา
อืม
สบายดี
เห็นไหมไวดี
ฉันสบายดีนะ เฮ้ยฉันว่าฉันเห็นป้ายอยู่ตรงกลางอะแต่ว่าเราจะไปกันยังไงอะนี่ยังไงวะนี่อ่ะงี้งี้
ไป ไปเลย
อืม
งี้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 ได้ละได้ละโอ้โหแล้วจะไปอ่านป้ายยังไงอะ
นั่นแหละ ก็คงต้องไปเหมือนปกติ
เออ ต่อไปเถอะ เขาให้ไม้มาตั้งเยอะก็ใช้ไปเถอะ
<laughs> นั่นน่ะดิ โอ้ยอันตรายนั่นเนี่ยเสียวร่วง อ่านป้ายก่อนนะ ประตูกลับบ้านอยู่ในหลุม
นั่นเหรอ
กระโดดลงไปเลยเขาบอกอย่างเงี้ย อะไรโอ้โห
เนี่ยนะ
ลาบนายไม่เคยจะต่อให้เพื่อนดีๆเลยนะเนี่ย ได้ ฮึบ
มันดูไม่น่าใช่
ฉันรู้สึกว่าเราต้องลองกระโดดดูอ่ะ
เอาละนะ
1 2 3ไปกระโดด
ไป
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ